วันนี้ผมจะพานายแบบไปเล่นน้ำ1วันเช่ารถมาในราคา 10 ล้านบาท
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่หยาบคายและพฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนเด็กๆที่รับชมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองน้องถ้าจะดูก็ไปตามพ่อแม่มาดูด้วยไป
สวัสดีครับผมเจิม Fin Channel วันนี้ผมจะพานายแบบไปเล่นน้ำ1วันโดยที่ผมเช่ารถมาในราคา 10 ล้านบาท ไป let's go
มองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you out nobody you will you marry me
อีกาอีกาอีกาจ้าจ้าอีกาอีกาอีกาจ้าจ้าเอ๊ อีกาอีกาจ้าจ้าเอ๊ โอ้แรงจัดเลยอะ เอ๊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 
ใส่เขินฟ้าสวยเหลือเกินอยากได้ชี แม่นเขา มีลูกดี ก็พอได้คิด ลูกได้
แต่ละคน
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรืออีเพื่อนบ้างไหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
A few moments later.
What?
ไม่อายก็ได้ดังใจทุกคน สวยไม่มากก็เธออยากหนูเยอะ ชอบหนูเธอไม่งั้นจะเสียใจ สวยไม่มากก็เธออยากเอาเราใจถ้าพี่ไม่อายก็ได้ดังใจทุกคนสวยไม่มากก็เธออยากหนูเยอะ ชอบหนูเธอไม่งั้นจะเสียใจ สวยไม่มากก็เธออยากเอาเราใจถ้าพี่ไม่อายก็ได้ดังใจทุกคน
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่ง